เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สงสัยจะเป็นปลาคอพี่น้อง โอ้ปลาคออีหลีพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นแตหัว โอ้ยแก้วพี่น้องแก้ว เห็นแตหัวเลยพี่น้องเห็นไหมครับ อึ๊บ นี่พี่น้องโอ้ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย แก้วพี่น้อง โอ้ว่ามันติฟ้าวแล้วพี่ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้ตัวอยู่ครับมื่อนี้ ครับ ว้าวพี่น้องโอ้ตัวใหญ่เลยครับ กำลังสิตายนี่แหละ โอ้แก้วพี่น้องแก้ว ใหญ่นะครับ โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง ฟ้ากำลังสิแจ้งครับพี่น้องเอ้ยยามเช้าอากาศดีดีครับเย็นจอยจอยอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลุ้นเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับเนาะเมื่อคืนนี่มาใส่ตอน จักสามทุ่มนี่แหละพี่น้องเลิกงานมาครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องกันแล้วกันนะครับเนาะบ่ได้ใส่ให้เบิ่งครับ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับใส่หมายคล้องนี่แหละครับผมพุ่นโอ้ยคล้อง อาจจะบ่เห็นเนาะครับเดี๋ยวก็ยามไปเดี๋ยวก็จะเห็นเองพี่น้อง เดี๋ยวกำลังสิแจ้งครับ ไปไปลุ้นกันเลยครับ ผมว่าผมเบิ่งหลังแรกนี่มันดึงเบ็ดผมออกเลยครับนี่มันถอนเบ็ดผมไปแล้วนี่ หลังแรกเลย เห็นแต่สนครับพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาหยังครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ อ่ะคือเบาๆ โอ้ย บ่มีหยังจ่อยพี่น้องโอ้ยอุตส่าห์ลุ้นเบิ่ง ดึงเบ็ดผมออกไปเลยว่ะ มันเป็นดินทรายน้ำแน่ล่ะพี่น้อง โอ้อุตส่าห์ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่มีหยังครับน้องแรกก็ได้ ไปไปลุ้นกันต่อครับผม หมายมันสีหกหกจักน้อยครับผมก็เลยยางลุยน้ำทั้งผิดครับทั้ง ยางลุยน้ำลงไปใส่เลยครับ ได้เบ็ดโฟมมาคือจีดีพี่น้อง บ่ได้เอาเบ็ดโฟมมาซะแล้ว หลังนี้ก็บ่ถือครับผม อืออือหลังนี้ถือพี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สงสัยจะเป็นปลาคอพี่น้อง โอ้ปลาคออีหลีพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นตรงหัว โอ้ยแก้วพี่น้องแก้ว เห็นตรงหัวเลยพี่น้องเห็นไหมครับ ไป กันพี่น้อง โอ้ตัวงามดูพี่น้อง ปลาคอ นี่พี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ หลังที่สามแล้วครับ โอ้พี่น้องหมดแล้วครับตัวงามเลยครับ เฮียใส่เดือนนะพี่น้องเด้อ แก้วครับพี่น้องแก้ว โอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดมา กันต่อครับผม <coughs> โอ้พี่น้องเบื้องหลังนี้ครับผม เป็นอย่างกินเนาะพี่น้อง เห็นปะครับ จมเลยพี่น้อง ครับ เบ็ด โอ้ถือมันคือมิดซีดีคือเป็นปะติง โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง โอ้ย ปลาดึงเสือว่าพี่น้อง ใส่โดนเหรอพี่น้อง หลายเดือนแล้วครับ โอ้ยหลังนี้จมอีกแล้วครับพี่น้อง ผลครับพี่น้องเห็นปะครับ โอ้ยมีอย่างบ่เนาะ ครับ บ่นะครับ โอ้ยดึงเหี้ยซื่อๆหรอวะพี่น้อง เดี๋ยวไล่เบิ่งเบ็ดก่อนครับแม่นปลาไหล เออ โอ้ย มีอย่างบ่เนี่ย โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ครับ บ่มีหยังพี่น้องโอ้ย เสียดายนะพี่น้อง มึงครับ ซีเมนต์ปลาไหลเลยวะพี่น้อง โอ้ยเสียดายแท้เนาะ ไปต่อพี่น้อง โอ้ย บ่มีหยังอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่ถือดอกพี่น้องนั่งนี่ก็ได้ ปึ๊บ พี่น้องเมื่อหลังนี้เป็นสีกงๆจักหน่อยพี่น้อง มีอย่างบ่เนาะ เดี๋ยวขับมึงก่อนครับ โอ้ยปลาคอพี่น้องโอ้ปลาคอตายแล้วพี่น้อง โอ้ตายแล้วพี่น้อง นะครับ อ่าแต้มสองมาแล้วครับ อึ๊บ นี่ โอ้ถ้ามันตายแล้วล่ะพี่น้อง รุ่นเดียวกันเลยงามๆเลยพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง แก้วครับแก้ว ขออนุญาตเก็บจากข้าวด้วยพี่น้องเด้อ ไปยามกันต่อครับพี่น้อง เห็นไหมแล้วเนาะครับเนาะไหม ไหมงามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าฟังมันหกครับเห็นป่ะครับ หกยังแห้งเลยพี่น้องคุณ ปลาหญ้าครับ หมดแล้วครับ โอ้ย ผมก็เลยใส่ได้เมื่อกี้หลังเองครับพี่น้องใส่ได้ยี่สิบกว่าหลังเอง ครับอย่ามา เดี๋ยวพอหลายหลังนั่นล่ะพี่น้อง ใส่เด็กพร้อมพี่น้องมันก็ปลามันก็เลยบ่ค่อยกินครับ ปกติใส่เบ็ดต้องใส่พบๆค่ำเนาะครับเนาะใส่แรงๆอย่างน้อย ก็บ่ถือ เงียบพี่น้องเงียบ มาใส่ดึกปวดพี่น้องมาใส่สองสามทุ่มแล้วเนาะ ปลามันจะกินเหี้ยช่วงหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะหัวค่ำแล้วก็ ตอนดึกแล้วก็ตอนเช้าเนาะครับ มันก็อาจจะบ่เห็นเหี้ยได้ซ้ำไปนะครับ โอ้นี่ถือแล้ววะพี่น้อง <coughs> โอ้ยตัวขาวๆครับ มันขาวๆอยู่ในน้ำพุ่นพี่น้อง ไปทางบุญ โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ตกใหญ่เลยพี่น้อง บ่ทันตายทำตัวนี่โอ้ตายแล้วพี่น้อง โอ้ตายแล้ว อึ๊บ นี่พี่น้องโอ้ตกใหญ่แล้วครับ โอ้ย แจ๋วพี่น้อง โอ้ว่ามันติฟ้าวหรอพวกนี้ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ได้ตัวอยู่ครับนู่นนี่ ครับ ว้าวพี่น้องโอ้ตัวผมใหญ่แล้วครับ กำลังสิตายนี่แหละ โอ้แก้วพี่น้องแก้ว ใหญ่นะครับ โอเคครับพี่น้อง สุดยอดครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ไปต่อครับพี่น้อง เหลืออยู่ สามสี่หลังนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งความหกของมันครับ ผมลงมาได้เลยครับห่างฟัง ลงไปน้ำซองเอาเหลืออยู่สามสี่หลังนี่แหละครับ สิได้เพิ่มอีกจัก แต้มสองแต้มบ่ไปลุ้นน้ำกันครับ โอ้ บ่ดิ่นบ่ยังพี่น้อง บ่ถือดอกครับ โอเคครับผมพี่น้องยามเสร็จเรียบร้อยครับ อู้หมายยางงามเลยพี่น้อง แต่ว่าฟังหกครับ เมื่อคืนผมใส่ไปนี่แหละครับกลาง นี่ไปครับยางลุยไปใส่ครับ ถึกตัวเดียวพี่น้อง ทั้งนี้ก็ถึกตัวหนึ่งทั้งพูนเฮ้ยสองตัวทั้งนี้ครับทั้งนี้สองตัว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะไม่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะในนี่ครับ ได้ตัวอยู่ครับได้ตัวอยู่เห็นไหมครับปลาดุกตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โหเต็มมือเลยครับ แล้วคอสองตัวครับ นี่ครับพอได้กินนะครับเนาะ นี่ลาบพอดีเลยพี่น้องหัวตาตายครับนี่หัวท่านนี่แข็งอยู่ ยังดิ่นอยู่หน่อยๆโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ให้เก่าด้วยครับเด้อ บรรจง Family ครับผมมักกะไลถึงใจกระแชร์นะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเนาะ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากบรรจง Family ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม